สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 21 มีนาคมนะครับ วันนี้วันอังคาร อากาศก็ร้อนนะครับ เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงข้าวเจ้า พันธุ์พิษณุโลก3นะครับ ใน2คลิปที่แล้วก็ได้พูดถึง ข้าวเจ้าพิษณุโลก2แล้วก็พิษณุโลก80นะครับ หรือ พิษณุโลก4นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ข้าวเจ้าพันธุ์พิษณุโลก3ดูประวัติพันธุ์นะครับนี่ตัวนี้ได้จากการผสมพันธุ์ ระหว่างพันธุ์ข้าวกข27นะครับ กับพันธุ์เหลืองอ่อน29อาบรังสี สายพันธุ์ LA 2973 NF 1U-14-3-1-1 ในปีพ.ศ. 2525 นะครับ แล้วก็ปลูกลูกผสมชั่วที่ 1 ในปีพ.ศ. 2526 ที่สถานีทดลองข้าวสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็นำมาปลูก คัดเลือกที่ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลก ตั้งแต่ชั่วที่ 2 ถึง 4 ในปีพ.ศ. 2527 ถึงพ.ศ. 2529 นะครับ ก็ได้สายพันธุ์ SPRL R821 29-PSL-148-3-2 นะครับ แล้วก็นำเข้าศึกษาพันธุ์ เปรียบเทียบผลผลิต ภายในสถานีระหว่างสถานี และก็ในนาของเกษตรกรเองนะครับ แล้วก็ทดสอบการตอบสนองต่อ ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับในปีพ.ศ. 2530 ถึงพ.ศ. 2542 นะครับ มาดู ลักษณะประจำพันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นข้าวเจ้าเป็นข้าวไวต่อช่วงแสงนะครับ ก็ปลูกได้ทั้งปีนะครับ ถ้ามีน้ำอายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณ1 ถึง 10 ธันวานะครับ อ๋อตัวนี้เป็นข้าวเจ้าไวแสงนะครับ <coughs> ก็ เป็นข้าวนาปีนะครับขออภัยครับ ก็อายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่1 ถึง 10 ธันวานะครับโดยประมาณนะครับต้นสูงประมาณ167เซนติเมตร ทรงกอนี่ ค่อนข้างตั้งนะครับลำต้นแข็งใบสีเขียว แคบ ช่วงเก็บเกี่ยวใบแก่ช้านะครับรวง ยาว ตัวนี้ค่อนข้างแน่นนะครับแง่ถี่มากนะครับตัวนี้ คอรวงยาวมากแล้วก็ข้าวเปลือกสีฟาง มีขนสั้นบนเปลือกเมล็ด รูปร่างข้าวกล้องยาวเรียว น้ำหนักข้าวเปลือกนี่100 เมล็ดอยู่ที่ 2.93 กรัมนะครับ ข้าวสุกค่อนข้างอ่อนนุ่มนะครับตัวนี้มีปริมาณอะมิโลส ค่อนข้างต่ำนะครับอยู่ที่ 23.6% ส่วนระยะในการพักตัวของเมล็ดอยู่ประมาณ 9 สัปดาห์นะครับ ตัวนี้ เป็นชื่อพืชเป็นข้าว ชื่อพืชที่รับรองนะครับชื่อพันธุ์รับรองก็คือข้าวเจ้าพิษณุโลก3นะครับ ส่วนพื้นที่แนะนำก็คือพื้นที่ลุ่มนาน้ำฝน ในเขตน้ำฝนนะครับ อย่างเช่นในเขตภาคเหนือตอนล่าง ที่ต้องการข้าวอายุปานกลาง สำหรับเป็นทางเลือกแก่เกษตรกรที่ปลูกข้าว พันธุ์กข27แล้วก็ข้าวตายแห้ง17นะครับ ตัวนี้ข้อควรระวังก็คือมีข้อจำกัดนะครับตัวนี้ไม่ค่อยต้านทาน เชื้อโรคไหม้นะครับก็คือโรคใบไหม้ ในบางพื้นที่นะครับตัวนี้ไม่ต้านทานโรคของใบแห้ง แล้วก็แมลงบัว แล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลครับตัวนี้ข้อจำกัดเยอะนะครับ ส่วนวันที่รับรองพันธุ์ก็คือ วันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2546 นะครับ ส่วนลักษณะเด่นๆก็มีคือผลเฉลี่ย ผลผลิตสูงครับอยู่เฉลี่ยอยู่ที่604กิโลกรัมต่อไร่นะครับสูงกว่ากข27แล้วก็ข้าวไตแห้ง1713แล้วก็ 21% นะครับ ตามลำดับแล้วก็มีอะมิโลส 23.65% เมื่อหุงสุกแล้วค่อนข้างอ่อนนุ่มนะครับ ต้านทานต่อโรคไหม้ในเขตภาคใต้ดีกว่ากข27แล้วก็ข้าวตายแห้ง17นะครับตัวนี้ ในภาคใต้นะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูล เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ พิษณุโลก3ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากกันน้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ